ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่อยากให้รู้นะครับ ก็คือเรื่องของการแปลงเศษส่วน การเปลี่ยนแปลงหน้าตาของมันนะครับ เรายังอยู่ที่ตัวอย่างช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรามีหนึ่งชิ้นเต็มกับชิ้นเล็กๆอีกสามชิ้นตรงนี้ นี่นะครับหนึ่งชิ้นเต็ม แล้วก็ชิ้นย่อยๆสามชิ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนเราจะทำยังไงครับ ให้เราเริ่มต้นจากส่วนก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเราดูตัวอย่างอ่าเราดู เราดูอ้างอิงจากชิ้นเต็ม ชิ้นเต็มๆเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นทั้งหมดแปดชิ้นถูกไหมครับ ดังนั้นส่วนเราอ่ะคือส่วนแปด แบบนี้ถูกไหม ทีนี้เศษเรามีทั้งหมดกี่เศษ เรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมครับ แล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด เรามีทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด เศษตรงนี้เราก็เลยอ่านมันว่าเศษ สิบเอ็ด ส่วนแปด ถูกไหมครับ สังเกตนะครับว่า สิบเอ็ด เนี่ยมันมากกว่าแปด ถูกไหมครับ ก็คือตัวที่เป็นเศษมันมากกว่าตัวที่เป็นส่วนตัวนี้ เราเรียกรูปแบบเศษส่วนแบบนี้ว่าเศษส่วนเกิน เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเศษมันเกินส่วน อ่ะ แต่เราบอกว่าเราจะมักจะใช้เศษส่วนกับสิ่งที่เราแบ่งไม่เต็มชิ้นถูกไหมครับ แต่ว่าเนี่ยเรามีเต็มเต็มชิ้นแล้วหนึ่งชิ้นแบบที่บอกก็คือชิ้นนี้ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราจะเขียนแบบนี้ได้ไหม เราเขียนเป็นเรามีหนึ่งชิ้นเต็มและมีหนึ่ง สอง สาม สามชิ้นย่อยๆจากทั้งหมดแปดชิ้นแบบนี้ เราเขียนแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราเรียกเศษส่วนลักษณะนี้ว่าเศษส่วนคละ อีกครั้งหนึ่งนะไม่งงนะ เพราะว่าไอตัวหนึ่งตัวเนี้ยที่เราเขียนเนี่ยคือหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเศษส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเป็นจำนวนคละก็คือเป็นจำนวนเต็มๆนั่นแหละ หนึ่งนี้ก็คือหนึ่งชิ้น แต่เราไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งชิ้น เรามีสามชิ้นย่อยๆด้วย ก็คือหนึ่ง สอง สาม สามชิ้นย่อยๆนี้จากทั้งหมด แปดส่วน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้จักรูปแบบสองรูปแบบนี้แหละ ซึ่งต้องบอกว่าสองรูปแบบนี้มีค่าเท่ากัน เพียงแต่เขียนกันคนละหน้าตาเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์คนละแบบกันด้วย อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เห็นรูปนี้ล่ะ เราเห็นแค่เศษส่วนสองแบบนี้ เรามีวิธีแปลงจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม ดูตัวอย่างแรกก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการจะแปลงจากเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนคละ เราทำยังไง แบบนี้เราต้องการซ้ายไปขวา เราทำยังไงครับ มีวิธีง่ายๆเลย ให้เราเอา ให้เราเอา สิบเอ็ด ไปหารแปดแบบนี้ครับ สิบเอ็ดหารแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งเศษสามถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆ หนึ่ง ก็คือหนึ่งตัวนี้ถูกไหมครับ เราได้ชิ้นเต็มๆหนึ่งชิ้น และเราได้เศษสาม ชื่อก็บอกแล้วว่าเศษ ดังนั้นเราจะไปเขียนตรงนี้ก็คือเศษ เศษสามจากทั้งหมดแปดส่วน โอเคไหม แปด แปดที่เป็นส่วนเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอเคไหมอ่ะ ตัวอย่างแรกผ่านไป แบบที่สองถ้าเราต้องการย้อนกลับล่ะก็คือทำการ เปลี่ยนจากเศษส่วนจำนวนคละไปเป็นเศษส่วนเกินเราทำยังไงครับ ให้เราทำแบบนี้ให้เริ่มต้นจาก เบอร์หนึ่งตัวนี้ก่อนครับ เรามีหนึ่งชิ้นเต็มๆถูกไหมครับ แต่ว่าในหนึ่งชิ้นเต็มๆเนี่ยมีแปดชิ้นเล็กๆเราคูณแปดเข้าไป แบบนี้ โอเคไหมครับแล้ว เรามีอีกสามชิ้นย่อยๆถูกไหมครับเราก็ต้องบวกสามเข้าไป เราจะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดถูกไหมครับซึ่งดูแล้วสิบเอ็ดตัวนี้ เท่ากับสิบเอ็ดตัวนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอก หนึ่งชิ้นเต็มๆเอาไปคูณแปด แล้วก็เอาไปบวกกับส่วนย่อยๆที่เหลือได้ทั้งหมดสิบเอ็ด แล้วก็สำคัญมากก็คือส่วนเท่าเดิม สังเกตนะว่าสำหรับสองตัวอย่างที่บอกนี้ก็คือ ส่วนมันจะเป็นแปดซึ่งมันเหมือนเดิมเสมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าช็อกโกแลตชิ้นนี้ของเรา มันถูกแบ่งเป็นทั้งหมด แปดส่วน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปเปลี่ยนขนาดของมันส่วนมันจะมีขนาดเท่าเดิมก็คือแปดโอเคไหมครับ อ่ะฟังแล้วอาจจะงงเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆในแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะมีตัวอย่าง ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดก็ดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ค่อยลองเริ่มทำ โอเคนะครับลองทำดูนะครับ